ถ้าอยากลองดูมาเรียนรู้กับครูแซม ถ้าอยากลองดูมาเรียนรู้กับครูแซม
สวัสดีครับ วันนี้ EP นี้นะครับเป็น EP ที่จะต้องมาทำเรื่องของอาหารกันอีกแล้วนะครับครูแซมนะครับจะพาทำอาหารอันแสนอร่อย <laughs> ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า แล้วก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกัน เรียนรู้วิธีการทำอาหารไปด้วยกันครับ เมนูวันนี้นะครับเป็นเมนูที่อาหารแพงมาก อยากจะบอกนะครับว่าทำไมมันแพงอย่างนี้นะครับ ก็ที่มันแพงนะครับ เพราะว่ามันมีน้อยนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ามันมี demand มันมีความต้องการ แล้วก็ supply มันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้มันค่อนข้างจะแพงนะครับ เมนูวันนี้ที่จะกำลังจะพูดถึงก็คือเห็ดเผาะนะครับ เห็ดเผาะเห็ดถอบก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่นะครับทางภาคแต่ละภาคจะเรียกกันนะครับ เห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบเอาละครับ วันนี้เมนูวันนี้นะครับ เรื่องลองเรียนรู้กับครูแซมเราจะทำเห็ดเผาะแกงเห็ดเผาะแกงเห็ดถอบนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาสไตล์แบบแกงแบบสไตล์แบบอีสานหน่อยนะครับนะก็อาจจะได้แบบสไตล์แบบแซ่บๆ ลองดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาเรียนภาษาอังกฤษกันนะครับว่าเราจะทำเห็ดเผาะแกงเห็ดเผาะนะครับ วันนี้เราใช้อะไรบ้าง อันดับที่หนึ่งแนวแนวมาแล้วครับ อันนี้นะครับหน่อไม้ครับหน่อไม้หน่อไม้เราเอาแบบสดๆเลยก็แล้วกัน ตอนนี้ใครเป็นโรคเกาต์นะครับ ก็อย่าใส่มากก็แล้วกันนะครับ อันนี้หน่อไม้นะครับ ภาษาอังกฤษว่า bamboo shoot bamboo shoot bamboo shoot หน่อไม้ได้แล้วนะครับ ต้องเอาไปหั่นก่อนนะครับอย่าไปใส่อย่างนี้ทั้งหม้อนะครับ เป็นเรื่องเลยนะครับเอาต่อไปนะครับ เมนูต่อไปเราจะเอาอะไรมาทำดีเอ่ยนะครับ เมื่อกี้นี้เราพูดถึง bamboo shoot มันมีคำหนึ่งมีคำว่า bamboo ด้วยนะครับ ก็คืออันนี้ครับรู้จักกันไหม เขาเรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า bamboo grass bamboo grass bamboo grass ก็คือย่านาง ย่านางภาษาอังกฤษไม่ใช่ her grandmother ย่าของนางนี่นะไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็จริงๆเขาก็มีชื่อเรียกตามศัพท์ภาษาเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์ของเขา เขาเรียกว่า Tiliacora triandra ถ้าหากว่าเรียกง่ายๆนะครับก็ bamboo grass จริงๆนะครับย่านางเนี่ยทำไมครูแซมถึงเลือกเอาแบบอีสานหน่อย เพราะว่าย่านางเนี่ยนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าสรรพคุณเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าภาษาอีสานครับว่าหมื่นปีบ่เฒ่า หรือเป็นหมื่นหมื่นปีไม่แก่ โอ้หาไว้เลยนะครับนะใครไม่มีติดบ้านนะครับย่านางเนี่ยนะครับมีสรรพคุณเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคความดันโรคหัวใจ หรือว่าแม้แต่โรคมะเร็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เลยเลือกเอาย่านางเนี่ยนะครับสูตรที่มีย่านางมาด้วยนะครับย่านางนี่ต้องไปตำก่อนนะครับ ก็เราจะตำเอาน้ำของย่านางนะครับ เพื่อที่จะมาทำเป็นน้ำของแกงเห็ดเผาะในวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ยเอาละเราก็เป็นแมงลักครับ แมงลักอันนี้คำภาษาอังกฤษใช้คำว่า sweet basil Sweet basil ก็เหมือนโหระพาเลยนะโหระพาเราก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน sweet basil คราวที่แล้วเราเรียนจำได้ไหมครับ EP ที่ผ่านมาเราเคยเรียนคำว่ากะเพราใช่ไหมครับกะเพรานี่นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า holy นะครับ holy basil อันนี้เป็น sweet basil แมงลักอ่ะต่อไปอะไรเอ่ยอันนี้คิดว่าท่านผู้ชมนะคงจะรู้จักเขาดีชะอม อันนี้เป็นภาษากลางนะเราเรียกว่าชะอม ถ้าเป็นทางเหนือนะครับเขาเรียกว่าผักละผักละ ถ้าเป็นทางใต้ก็อมอมนะอมภาษาใต้มือพูดอะไรสั้นๆนะก็ชะอมก็อมเฉยๆส่วนอีสานนะครับอีสานเขาเรียกว่าผักขา <laughs> เรียกว่าพูดซิไพเราะเลยนะครับผักขาเป็นผักที่พูดหวานนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียกว่า climbing wattle หรือว่าถ้าเป็นสำนวนอเมริกันหน่อยก็ใช้คำว่า climbing wattle climbing wattle climbing นะครับ climbing ซึ่งแปลว่าปีนป่ายนี่นะครับ ไม่รู้อันนี้มันไปปีนป่ายอะไรที่ไหนก็เป็นชะอมนะครับอ้าวเครื่องปรุงที่ว่าขาดไม่ได้นะครับ ในสูตรที่จะทำในวันนี้ก็คือ ปลาร้านะครับนะยี่ห้ออะไรนะครับ อันนี้พี่ไม้นะพี่ไม้นะเดี๋ยวเก็บค่าโฆษณาพี่ไม้นะครับบอกว่าปลาร้านะครับใส่เข้าไปนะครับสูตรนี้นะครับเห็ดเผาะนะครับแกงเห็ดเผาะนี้จะอร่อยอร่อย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า fermented fish นะครับ fermented fish คำว่า fermented แปลว่าหมัก fermented fish นะครับอย่าลืมนะครับปลาร้าแล้วก็ ยังมีนอกจากนั้นเครื่องปรุงนะครับที่เราจะต้องขาดไม่ได้เวลาที่เราทำแกงต่างๆ ก็คือ lemon grass นะครับ lemon grass อย่าลืมนะครับตะไคร้แล้วก็ยังมีอะไรอีกนะครับอื่นๆดีไม่ว่าจะเป็น shallot อันนี้หอมหัวเล็กนะ shallot แล้วก็มี garlic กระเทียม แล้วก็ยังมี dry chili หรืออาจจะเป็น fresh chili พริกแห้งหรือว่าเป็นพริกสดอ้าวแล้วครับเหลืออะไรอ่ะยังเหลืออีกพระเอกนะยังไม่ได้พูดถึง พระเอกเลยว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร เห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบในภาษาอังกฤษเรียกว่า puff ball mushroom puff ball mushroom ดูปากครูแซมนะครับ puff ball mushroom อันนี้สำคัญพระเอกต้องออกเสียงชัดๆหน่อย
เห็ดเผาะนอกจากคำว่า puffball mushroom แล้วนะครับ ก็ยังมีคำที่เขาใช้เรียกเป็นทางการอีกชื่อหนึ่งนะครับว่า barometer earth star อันนี้คำที่เขาตั้งชื่อน่าจะเป็นไปในลักษณะของรูปร่างของเห็ดเผาะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเคยเห็นเห็ดเผาะตอนที่แก่ๆนะครับ ตอนที่แก่นี่เขาก็จะเป็นลักษณะบานๆเหมือนกับดาวนี่นะครับ คิดว่าชื่อนะอีกชื่อหนึ่งน่าจะมาจากตรงนั้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปที่ครัวกันนะครับแล้วเราจะทำแกงเห็ดเผาะครับ สูตรแบบสไตล์อีสานหน่อย
ก่อนอื่น เราต้องล้างหรือว่า clean off ดินที่ติดมากับเห็ดเผาะออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ล้างหลายๆรอบเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ผ่าครึ่งเห็ดเผาะโดยเฉพาะก้อนที่โตๆหน่อย หรือว่าดอกที่โตๆหน่อยสำหรับหน่อไม้ก็ต้องแกะเปลือกนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษว่า peel นะครับ ก็เราบอกว่า peel it นะก่อนที่จะเอาไปทำอาหาร อ้าว แกะไปแกะมานะเหลืออยู่นิดเดียว ส่วนใบยะนางก็ต้องนำไปตำ ถ้าใครมีเครื่องปั่นจะปั่นเอาก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็คั้นเอาน้ำเขียวๆออกมา เพื่อที่จะนำไปทำเป็นน้ำแกงนะครับ หั่นตะไคร้เพื่อที่จะนำมาตำ ถ้าหั่นบางๆภาษาอังกฤษใช้คำว่า slice นะครับ ถ้าหั่นหนาๆหรือว่าเราเฉือนหนาๆเนี่ยเราเรียกว่า cut นะก็คือ cut lemon grass เสร็จแล้วก็ใส่ในครกนะครับ หรือว่า put it in the mortar ก็ใส่ chilies เข้าไปนะครับ พริกเข้าไป แล้วก็ pound ตำครับ หลังจากนั้นใส่ garlic นะกระเทียมนะเข้าไป แล้วก็ตำเช่นเคยเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดง shallots นะใส่เข้าไปอีก แล้วก็ตำอีกครับ ต่อไปนะครับในกรณีที่ไม่มั่นใจว่าล้างเห็ดสะอาดหรือยัง อาจต้มน้ำแล้วก็นำไปลวกอีกทีก็ได้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป เพื่อจะได้เจียวเครื่องเทศที่ได้ตำไว้แล้ว แล้วก็ใส่ซอสนะลงไปได้เลย หลังจากนั้นต้มน้ำใบยะนางที่ได้คั้นไว้แล้ว พอน้ำเดือดใส่เครื่องเทศที่ได้เจียวแล้วลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เห็ดเผาะลงไป ตามไปด้วยหน่อไม้ ก็ปรุงรสเพิ่มเติม แล้วก็ใส่น้ำตาลปิ๊บหรือว่า palm sugar หลังจากนั้นก็สิ่งนี้พลาดไม่ได้เป็นอันขาดครับ fermented fish นะปลาร้านะครับ ปรุงรสเพิ่มเติมก็ใส่น้ำปลา จากนั้นก็ใส่ผักชะอม ก็ตามไปด้วยใบแมงลักนะครับ ใส่ลงไปรอสักประมาณนาทีถึง 2 นาทีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครูแซมได้แกงเห็ดเผาะแสนอร่อยมาแล้วนะครับน่าลองชิมดูสิครับ เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหครับ Very delicious. ลำขนาดลำแต๊ๆแซ่บหลาย ร่อยอย่างหู้ สุดยอดครับ
อยากจะมา
แกงเห็ดเผาะ ลองเรียนรู้กับครูแซม เจอกัน EP หน้าครับ